แพทครับพี่อยู่
ครับแกชอบเรียกแพทว่าอีแพท
ไม่ใช่พี่แพทเหรอ
คล้ายๆกันแต่เป็นอีแพ
ไม่อะไรโอเค
ทค่ะคุณอา
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแพทเดี๋ยวเราสองคนนะประสานมือกันสองประสานช่วยกันจับมือ
ถล่มให้เละคุณอา
ถล่มให้เละไปเลยนะฮะเป็นคำถามแรงๆไปเลยดีไหมแพท
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคุณผู้ชมแพทเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าเขาคนนี้คือใครขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่มดดำ
ครับ
คชาภาค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยรองเท้า
ไม่เคยมาเป็นแขกไม่เคยมาเป็นแขกให้เขาสัมภาษณ์แต่อยู่มาเป็นสิบสิบปีไม่เคยมาสัมภาษณ์กับคุณอาด้วย
อยาก ใช่
ถูกต้องนี่พี่แก
แล้วก็ที่สำคัญไม่เคยเป็นแขกให้แพทสัมภาษณ์
โดนแน่โดนแน่
โด นงานนี้ ต้อง
รองเท้าดีจังเลย
มันจะต้องเปิดซิงกันหน่อยวันนี้นะ
เชิญค่ะพี่มดเชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับ ตื่นเต้นไหมหรือว่าเฉยๆ
เป็นคนที่กลัวเวลาออกรายการฮะ
เอาจริงเหรอ
แต่เวลาทำพิธีกรจะ ไม่กลัว
เพราะว่าถือว่าตัวเอง
ไม่ มันเป็นถิ่นของเรา
เป็นเจ้าบ้านเลย
มันเป็นถิ่นของเราฮะแต่ถ้าสมมุติไปบ้านคนอื่นหรืออะไรเลี่ยงได้จะดีที่สุด
ดี ให้มันรู้ซะบ้างว่าซอยนี้แพทคุม
อย่าง โดยเฉพาะของคุณอาเนี่ยมาดำเลี่ยงมาประมาณสัก10 ปี เลี่ยงกันแบบว่าเลี่ยง
เลี่ยงทำไม
อย่า ฮะ
เลี่ยงทำไม
เลี่ยงแบบว่าจน
หมด
วันหนึ่งดูกรรชัยกำเนิดพลอยมานั่งออกรายการฮะ
ใช่
ใช่อะไร
นั่งดูเฮ้ย
โอ้นี่
ขนาดหนุ่มผู้ที่แบบ safety zone สุดๆ
นั่นก็เลี่ยงแต่เลี่ยงไม่พ้น คนนั้นก็คือเลี่ยงเหมือนกันพี่มดเหมือนพี่มดเลย
ไม่อย่างแพทอย่างเงี้ยฮะเราไปตั้งแต่แพทยังไม่มีแฟนจนแพทมีแฟนเลิกแฟนคนที่หนึ่งแพทมีผัวแพทมีเลิกกับผัวแพทมีลูกแพทมีผัวอีกแล้วก็จนแบบว่า
อ่ะ อาน้องโดนแล้วอา
กลับมา ว่า
คุณอาน้องโดนแล้วเห็นไหมอา
เห็นไหมนั่นเองเห็นไหม
หรือจนระบาดนะ
อะไรเนี่ย
แล้วจนวันนี้
มดเป็นแขกมดเป็นแขกมดเป็นแขกรับเชิญบอกแล้วว่าเนี่ยซอยนี้แพ็คคุม
เลสช่วยแม่ด้วยเลส
สัมภาษณ์ตั้งแต่เลสอยู่ในท้องตั้งแต่เล่สยังไม่ปฏิสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช
ปฏิสนธิ
ปฏิสัมพันธ์ด้วยสัมพันธ์ก่อนสนธิไงฮะ
อาจใช่
อาจารย์
อุ้ยแต่คนนี้คุณอาเขาพาดพิงดาราหลายคนเลยนะ
ฮะ
เยอะมากเคยโดนด่าบ้างไหม
มี
มดดำส่วนใหญ่อะ โดนไหมโดนนะฮะแต่เอาความจริงๆแล้ว ข้อดีอย่างคือเราจะสามารถเคลียร์กันแบบว่าสมมติแพทวันนี้แกข่าวแกนะฉันขอโทษแกนะอะไรเงี้ยมันจะมี
ใช่
อย่างมดดำจะโชคดีอย่างที่แบบว่า จะมี step ความเป็นพี่เป็นน้อง
แล้วไปเอาอย่างนี้ไปเอามาจากไหนไอ้ผัวแพทเป็นหมอเนี่ย
เออ
เอาก็เคลียร์เลย
เคลียร์หน่อยเพราะว่าเขาก็
พอทุกวันนี้ไปตามหาหมอคนนั้นไม่มี
เขา ไม่ได้
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไร อยากจะลองสักครั้งมีผัวเป็นหมอ
ใฝ่ฝันมานานเขาใฝ่ฝันมานาน
คือตัวเองมีเพื่อนเป็นหมอ skin แล้วก็บอกว่าเนี่ย มด เห็นไอ้แพทเนี่ยมันสนิทกับหมอเพื่อนฉันมากเลยหมออ๋อหล่อเหรอหมอรวยด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยสักพักสักไม่เป็นไรถ้าไอ้แพทเราพร้อมจะยอมโดนด่าได้เพราะแพทมันเต็มที่มันไม่กล้าด่าเราเยอะ เรา <laughs> จะมี step ของเราเล่นไปก่อน
เล่นไปก่อน
วินาทีนี้เล่นไปก่อน
เออ
<laughs> กระแสมันหายากทุกวันนี้ หากินกับกระแสเพื่อนเนี่ยแหละดีที่สุด
ดีเราคุยกันได้
เราแต่บางคนมันก็เคลียร์ไม่ได้นะบางคนเขาก็ไม่มองหน้าเราเลย
โกรธ
โกรธอ๋อมีฮะบางทีเขาก็เดิน เดินแบบเป็นอากาศธาตุกับเราเลยก็มี ก็เจอแต่สิ่งเหล่านั้นเราเป็นคนทำเราก็ต้อง
รับผิดชอบ
รับถูกต้องไหมฮะเพราะคุณคิดอยากจะเอาเรื่องเขาทำมาหากินบนหลังเขา
อ่าฮะ ใช่
อันนี้ถ้าสมมติเราพูดกันแบบตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมา
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรับให้ได้นะถ้าอะไรจะเกิดขึ้น
มดดำนี่แฉได้ทุกคนใน
ไม่ทุกนะครับ
วงการบันเทิงไม่ทุกคนโอเคไม่ทุกคนจะมีหลายคนแหละที่มีคนหนึ่งนะฮะที่ไม่กล้าแม้แต่จะแตะไม่กล้าแม้แต่จะคิด วันนี้ เขาจะมาแฉกับมด
อ๋อ
มดดำนี่แฉได้ทุกคนที่มีคนหนึ่งนะฮะที่ไม่กล้าแม้แต่จะแตะไม่กล้าแม้แต่จะคิด วันนี้ เขาจะมาแฉกับมด
อ๋อ
เป็น VTR มา
ฮะ
ไปดูเลยครับพี่ชอตครับเชิญครับ
หลายคนจะบอกว่ามดดำกลัวพี่ฉอดมาก พี่จะขอบอกว่ามันไม่มีความจริงนะคะ เอางี้ก่อนสมัยก่อนนี้ไม่มีดีเจคนไหนกล้าทำกับพี่แบบนี้ ห้องทำงานพี่นะคะ หน้าห้องมีตู้เย็นใส่อาหารและห้องทำงาน เมื่อก่อนนี้เขามาจัดรายการตอนเช้าๆสายๆค่ะเขาเลิกงานเสร็จเขาจะเดินมา แล้วเขาอยากกินอะไรเขาจะมาเปิดกิน เขาอยากได้อะไรในห้องพี่เขาจะมาหยิบเอาไป แล้วเขาจะส่งไลน์มาบอกพี่ว่านายขอนะ อย่างนี้มันเป็นพฤติกรรมของคนที่กลัวกันเหรอคะ มันไม่ใช่อยู่แล้วใช่ปะ ตอนที่มดดำจัดรายการแฉกับคุณกฤษศรีภูมิเศรษฐ์เนาะ เป็นช่วงเวลาที่พี่แบบทุกข์ระทมที่สุดในชีวิตอะค่ะ คือพี่รับโทรศัพท์แทบไม่ทันอะมันจะมีผู้คนมากมายที่ฟ้องพี่ว่าเอาละวันนี้มดดำกับกฤษพูดนี้ วันนี้มดดำกับกฤษพูดอันนั้น กิจกรรมที่ต้องทำเป็นประจำตอนนั้นคือเอากระเช้าไปขอขมาลาโทษขออภัยผู้คนเอาจริงๆเขาเป็นคนดีค่ะเขาเป็นคนจิตใจดีแต่ปากหมาเอาขอโทษค่ะพูดไม่เพราะปากไม่ดีนะคะ สิ่งที่เราจะรู้เสมอนะฟังข่าวเสมอก็คือการใช้เงินอย่างมิบังควรของมันนะกับการเปย์กับคนนู้นคนนี้ต่างๆนานานะคะ แล้วก็มีภารกิจของพี่ก็จะมีบ้างในวันที่นางอกหัก ก็จะมีมาซบอกกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ดูแลกันไปตามเท่าที่จะสามารถดูแลได้นะคะ
โอ๊ย ตรงที่สุดแล้วคนนี้ตรงที่สุดแล้ว
บางคนบอกว่าพี่ชอตทุกคนจะมองว่าโอ้โหเป็นเจ้านายที่ ดุเป็นเจ้านายที่ มันไม่กล้าไปแตะเพราะว่า อันนี้ขอยกไว้หนึ่งคนเลย
<laughs> ยกไว้เถอะเขาเป็นนายเราเออ
ฮะ ตี 3หนูสามารถโทรพี่ชอตหนูอกหักหนูไม่ไหวแล้วหนูไม่มาทำงานแล้ว
เออ
สามารถแบบว่าสมมติติดผู้ชายช่วงหนึ่งติดนายแบบอยู่อย่างเงี้ย พี่
เราไม่ต้องแฉเขาแล้วแหละ
เมื่อก่อนเนี้ยเคยถามว่า
เออ
แบบว่าเคยไปหลงรักนายแบบแพท
อืม
สักพักเอ๊ะเรานึกว่าเราสวยมากเนาะ
เออ
เราก็บอกว่า
เราสวยพี่หมูเอาจริงๆเราสวย
เออ เออ
ปรากฏว่าพี่ตีฮะพี่ชอดรู้ไหมหนูขอลาออกแล้วอ้าวมดแกเป็นอะไรขึ้นมาอีกแล้วล่ะ
เออ
พี่อะดูเพราะหนูต้องตื่นเช้ามาจัดรายการพี่ทุกเช้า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 ทำให้หนูไม่มีความรักเอามดสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วค่อยมาทำงานว่ะ
เออ
เป็นคนที่แบบถ้าไม่มีสายทิพย์มนตรีกุลอยุธยา ก็ไม่มีมดดำ
ถูกแต่ว่าการสร้างคนนี้ขึ้นมาเนี่ยนอกจากที่เจ้านายจะต้องไปเคลียร์ให้แล้วก็ยังมีดาราที่ยังคงความแค้นอยู่ในใจอีกหลายคน วันนี้ครับหมดครับ
หนึ่งในนั้นไม่ใช่แพท
ไม่ใช่
เพราะแพท ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
เจ็บจนจุกว่างั้นนะ
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วคุณอามีคนอื่นอีกหลายหลายคน
หลายหลายคนเลยเหรอ
ที่เขาฝากคำถามมากับ VTR ของเราเริ่มไปต่อเลยไหมคะคุณอาคะ
ไปต่อเลยครับ
คนแรกเลยเอา VTR ขึ้นมาให้เขาช็อกเลยค่ะ
ว่าใครครับคนนี้นี่
สวัสดีครับเจ๊มดดำครับสวัสดีครับคุณพี่วีที
เจ๊ จ้าสวัสดีครับ
ก็จะถามเจ๊มดดำนะครับว่าเจ๊มดดำเนี่ยรู้สึกยังไงครับที่ตัวเองเนี่ยได้ฉายาว่ามดดำรู้โลกรู้ ยกเว้นเรื่องตัวเองนะจ๊ะ ตอบเลยจ้ะ
มดดำรู้โลกรู้ยกเว้นเรื่องตัวเอง
มันก็แปลกนะไอ้พวกเนี้ยเวลาอยากจะมีอะไรอยากให้คนรู้ว่าพี่มด อย่าหลุดนะถ้าสมมติมีใครแจ็คเนี่ยตัวเป็นไม่ใช่มดดำเป็นเหยื่อนะแจ็คเนี่ยแหละตัวเป็นเหยื่ออย่างสมมติบางคนดาราบางคนเนี่ยอยากจะเป็นข่าวปุ๊บรู้เลยว่าคนที่คุยโทรศัพท์กับมดดำบ่อยที่สุดแล้วก็อยู่ใกล้มากที่สุดก็คือแจ็ค
แจ็ค
เจ๊อะไรละแจ็คทำงานอยู่โอ้ถ้าผมเล่าเนี่ยเจ๊จะต้องอยากรู้แต่สัญญาผมก่อนได้ไหมสัญญาเลยแจ็ค ห้ามบอกใครแล้วยิ่งมันย้ำคิดย้ำทำว่าห้ามบอกใครห้ามบอกใคร มันเหมือนมากดเราแล้วเราจะยิ่งชอบหลุดอ่ะ จนมันรู้ทิกเราว่า ห้ามบอกใครห้ามบอกใครแล้วมันเราหลุดทุกครั้ง หลังๆเนี่ยใครอยากมีข่าวเป็นข่าวหรืออะไรก็ฝากบอกแจ็คเนี่ยฮะเยอะมากเลย
เออ
ดีไม่ดี ไอ้แจ็คเนี่ยแหละตัวไปเก็บเงินค่าเป็นข่าวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
เอาละครับไปคนที่สองไหม
ค่ะ
คนที่สองคนที่สอง
คนนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยคุณอาว่า จะมีเรื่องเมาพี่มดอะแต่เขาก็ฝาก VTR มาถึงพี่มดด้วย เอาไปดูกันเลยค่ะ
หล่อมากคนนี้
ใครฮะ
สวัสดีครับพี่มดดำฤทธิ์นะฮะหวังว่าน่าจะยังไม่ลืมกันนะครับพี่มดดำฤทธิ์มีคำถามมาถามพี่มดดำคำถามที่หนึ่งคือพี่มดดำอ่ะเปย์ผู้ชายหมดไปแล้วเท่าไหร่คำถามที่สองคือ แล้วปกติเนี่ยเปย์ด้วยอะไรบ้างคำถามที่สามคือ rate card เป็นยังไงแบบที่เห็นแบบไปกลับเนี่ยเท่าไหร่หรือว่าแบบที่แบบค้างคืนแล้วใส่ผ้าขนหนูลงมาอะไรเงี้ยเท่าไหร่พี่มดดำช่วยตอบให้สังคมรู้หน่อยครับ
เอาล่ะ
โอ๊ย
นั่นมันเป็นหมอนะฮะ
หมอฤทธิ์
จุกแทนพี่มดเลยสี่คำถาม
จ้า
ไม่ใช่ เพราะว่าวันดีคืนดี มันอยากจะไปเยี่ยมที่บ้านแล้วก็ไม่ชอบบอกกัน เราก็แบบว่ามีเพื่อนอยู่ด้วย แล้วไปทีไรเจอแจ็คพอตทุกทีอะ
อะไรคือแจ็คพอต
เจอว่าเราอยู่กับใครหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้ข่าวว่ามีการเดินลงมาใส่ผ้าขนหนูผืนเดียวลงมาอะไรประมาณนี้
คือมันเกินไปทุกวันนี้ไอ้เรื่องความรักตัดออกไปจากชีวิตละ ไม่มี แต่คิดคติอันหนึ่งเพราะว่า เราบอกกับตัวเองว่าเราจะไม่มีใครให้มาทวงชีวิตเราอีกแล้วเราแก่แล้วคือในที่สุดแล้วเรารู้อย่างเดียวว่าความรักของเราเราสะกดมาประมาณสัก 7-8 ปีแล้วอยากเสียตัวก็ต้องเสียตังค์
อ๋อ
จบคิดอย่างนั้นเลยว่าอะอยากเสียตัวต้องเสียตังค์แต่ถ้าวันไหน อยู่ดีๆมาเสียตัวแบบไม่เสียตังค์โอ้โหถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมันไม่มีเลยไงน้อง
เพราะฉะนั้นจึงเข้าคำถามที่สองของหมอฤทธิ์ว่าแล้วเวลาเปย์ทีนึงเนี่ยนะฮะเสียตังค์ทีเนี่ย
ไม่ค่อยพี่
ไม่เสีย
หนูจะมี limit ของมันเลยฮะ
ไม่จริงอ่ะคุณเคยเปย์สามหมดไป 3-4 ล้านอ่ะ
ไอ้นั่นคือเปย์กับเพื่อน ไปกับเพื่อนช่วงหนึ่งก็มีปุ๊กกงปุ๊กโกะอะไรเงี้ยก็ไปด้วยกันก็เสร็จงานดึก ก็แบบว่ามีเพื่อนไม่ใช่มดดำนะฮะก็มีเพื่อนเราอะชอบสนุกจังตังอยู่ครบอยู่แล้ว สนุกจังตังอยู่เพื่อนเวลาที่เขาไปติดผู้ชายทีเนี่ยโอ้โหเดือนหนึ่งเขาหมดไปเป็นล้าน
โอ้ย
เชื่อไหมฮะเขาหมด 3-4 ล้านอะ
แต่ไม่ใช่เรา
โอ้เราอยู่ตังสนุกจังตังอยู่ครบไง ฝากเตือนถึงเก้งกวางและมั่งมังผาทุกคน จนถึงวันนี้อายุมาถึงปูนนี้แล้วอะ เราจะโดนหลอมจากปู่ย่าว่าระวังนะลูกระวังนะลูกผู้ชายมันจะหลอกหมดตัวนะลูกอะไรเงี้ย แปลกแพท เราไม่เคยโดนผู้ชายหลอกแบบ หนักๆแต่คือว่าไอ้คำว่าเต็มใจให้เขาอะมันก็ให้คือเราโดนน้อยมากเราเป็นคนขี้งกกับผู้ชายมากแต่เวลาที่จะโดนหนักๆโดนคนหลอกหนักๆอะส่วนใหญ่จะเป็นกระเทยฮะกระเทยด้วยกันเนี่ยหลอกหนักๆดีกว่ายืมไปลงทุนหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยโดนแบบว่าเราจะโดนอย่างนั้นซะส่วนใหญ่ถ้าสมมติโดนหนัก
เพราะเรามัวแต่ไประวังกับผู้ชาย
ๆถูกต้องซึ่งมันไม่ดีนะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ดีสู้วันนี้ถ้าสมมติคุณเปลี่ยน mindset อันนี้ขอบอกว่า จนมาปูนี้แล้วนะจนแบบว่า เปลี่ยน mindset ใหม่ซะเลยว่าแล้วก็หยุดคิดว่าผู้ชายจะต้องมาหลอกเงินผู้ชายจะต้องมาหลอกเงิน เพราะมันจะไม่มีความสุขเหมือนมาดามจนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเก้งกวางละมั่งมังผาจะโดนพวกไม่ก็โดนผู้หญิงหรือโดนกระเทยด้วยกันเองนั่นแหละหลอกกันเองซะมากกว่าเพราะเรามัวแต่ไประวังเรื่องผู้ชายจะหลอกอันนี้คือการ ต้องเปลี่ยนจิตใต้สำนึกใหม่
แต่มันก็ต้องมีแหละเราก็ต้องเปย์เราเคยเปย์อะไรหนักสุดให้ผู้ชายบ้าง
ไม่เคยน้อง
รถมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์เคยอยู่แล้วเพราะตอนนั้นให้ดาด้าไปซื้อ มอเตอร์ไซค์มันเรื่องปกติมันไม่ได้เท่าไหร่นี่
อ๋อแปลว่าคุณเปย์มอเตอร์ไซค์ทุกคนเหรอ
ไม่ใช่มันก็มีแค่คนสองคนตอนนั้นก็คือ
อะ เล็กใหญ่เล็กใหญ่ที่เปย์เข้าไปอ่ะเล็กใหญ่
ไม่แพทเราก็เต็มที่เราได้แค่ดาว
เอาดาวให้โอเคแล้ว
ดาวปุ๊บเราก็จบแล้วน้องพอเรา มันต้องเสียชีวิตอะเต็มที่คือมันต้องเสีย
ต้องเสีย ต้อง เสียบ้าง
มันต้องเสีย แต่ต้องมีสติทุกวันนี้คิดอย่างนี้นะฮะเสียสมมติวันนี้เราตั้ง limit ว่า มันไม่มีหรอก ที่ไม่เสีย แต่เสียแบบมีสติจนถึงวันนี้ก็ไม่เคยคิดว่าความรักกับความใคร่ต่างกันนะฮะ เรารู้สึกแยกกันอย่างนั้นตลอดไอ้ความใคร่น่ะมันหิวตลอดเวลาหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ แต่ไอ้ความรักที่จะอยู่ด้วยกันหรือแบบว่าอะไรกันอย่างเงี้ย ไม่กล้าเชื่อในความรัก
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็เลยบอกว่าเนี่ยยังไม่มีสามีอยู่กระทั่งทุกวันนี้อย่างที่ว่า
ก็คือไม่ เอาความรักคือไม่รู้คนอื่นอาจจะด่านะฮะแต่แม่จะบอกว่าจะไม่เอาไอ้เรื่องพวกนี้ มาถ่วงในสิ่งที่เราทำอยู่
ก็เรียกว่าไม่ยึดความรักเป็นสรณะ
ไม่เอาเลยไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยนะครับ จริงหรือเปล่าที่บอกว่าเคยถูกผู้ชาย จับขังในห้องน้ำ
จริงเราเจอผู้ชายคนหนึ่งขับเบนซ์มาเลยตายแล้วฉันสวยมากแพทจ๋าสมัย10 กว่าปีที่แล้วยังไม่เป็นดาราด้วย
เหรอ
อ๋อเป็นแล้วเป็นพิธีกร5 นาทีอยู่ช่อง5จำได้เลย แสดงว่าฉันดังผู้ชายต้องมาชอบฉันแน่ๆเลยอะไรเงี้ยสมัยก่อนก็เที่ยวกลางคืนขับเบนซ์ไว้
ขับเบนซ์มา
สักพักผู้ชายก็แบบว่าเฮ้ยเสร็จเที่ยวเมื่อก่อนมันก็เที่ยวได้ถึง6 โมง
ใช่
สว่างหรืออะไรเงี้ยสีลมเนี้ย
สว่างเลย
ผู้ชายพาไปห้องต่อว่าว้ายตายแล้วไปเปิดโรงแรมโอเค happy มากเลยอะไรเงี้ย เชื่อไหมฮะ ผู้ชายเอาอะไรโปะปุ๊บมา จับเราแก้ผ้าอู้ตายสนุกมาก ผู้ชายจับแก้มันจะต้องเลิศมากมันจะต้องสนุกมาก
ชอบ
ค่อยๆจับมัดค่ะ
โอ้ยสนุก
จับมัดอุ้ยตายแล้วมันจะต้องดีมากเลยพัดแล้วค่อยๆผลักเราเข้าไปในห้องน้ำค่ะ
เหมือนในหนังเลย
สักพักนาฬิกามันเอาไปรวบตึงหมดเลยค่ะ
โอ้ย
แล้วพี่ไม่เหลือเงินเลยแพทพี่เหลือกางเกงในตัวเดียวเราต้องไปขอเงินเด็กที่เปิดม่านอ่ะขอยืม30-40 บาทเพื่อโทรศัพท์ให้คนมารับอ่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้
มันก็เลยเป็นที่มาของโครงการมัดหมี่ไงฮะตอนนั้นเพราะว่าโดนมัดมาแล้วจริง
ย
เหรอ
ๆวันดีคืนดีอู้ตายแล้วไปกับพจน์อานนท์ฮะ
อืม
ไปกับพจน์อานนท์ทำอะไรกันดีอะเธอฉันเบื่อจังเลยอะ
เออ
วนวนวังวนวัง วนวัง
อ๋อ
ไปดูหน่อย
สนามหลวง
วนวังสักพักอ่ะ
โอ้ยพวกคุณพจน์อานนท์วนวัง เป็นแคปชั่นใหม่นะพจน์อานนท์วนวัง
ก็คือเรียกว่าขับรถวนไปตามสนามหลวงนะฮะก็จะมีผู้ชายหากินยืนอยู่เรียงอยู่แถวนั้นแหละ
วนวัง เมื่อก่อนนี้
เมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไปปุ๊บอุ้ย ตายละ ดวงเราอะจะทำยังไงดีเนาะ ไปเจอกองถ่ายฮะ
ฮะ
กองถ่ายนั้นก็อธิษฐานแต่ว่า กองถ่ายเขาก็จะมาถ่ายแถวๆนั้นอยู่พอดี พจน์อานนท์
กองถ่ายทำภาพยนตร์
ถูก
โอเค
เขาเห็นเราแล้วล่ะเราทำยังไงกันดีพี่พจน์
อุ้ยอุ้ย
เราทำยังไงกันดีล่ะปรากฏว่านางเอกคือ นัทมีเลียถ้าสมมติเราไม่ทักนี่เราเป็นหมาแน่เพราะเป็นพี่น้องกันสนิทกันมากเลย พี่นัทเสร็จยังอ่ะเอ้ามาทำอะไรกันล่ะอ๋อพี่พจน์ก็อยากไหว้พระหนูจะไปปากคลองตลาดซื้อดอกบัวไหว้พระ เท่านั้นไม่พอ ละครนั้นชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไร
ตราบาปสีขาว
ขออนุญาตพจน์อานนท์อันนี้อาไม่เกี่ยวนะครับคนนี้เขามาแฉเอง
อ๋อ เหลืออีกคนนึงคุณอาที่เขาก็อยากจะเมาพี่มดเหมือนกัน
ไปฟังครับ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะ
เชิญครับ
มดดำ แม่อยากรู้อะเห็นหนูอะนะสนใจแต่เรื่องมูเตลูสารพัดเลย อย่าบอกแม่นะ ว่าชีวิตที่โด่งดังทุกวันเนี้ยหนูมีของโอ้ยมดดำหนูเล่นของเหรอลูก
เล่นของมาแต่พี่มดเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แพทตามพี่มดหมดเลย
เชื่อ ไม่ต้องเชื่อ ตัวเองอย่างเงี้ย เชื่อที่สุดจนถึงวันนี้ที่แบบว่า ปฏิเสธไม่ได้จริงๆเงี้ย
คือ
ก็คือพม่าอย่างเงี้ย ตอนที่ตัวเองไปครั้งแรกตัวเองไม่ได้ ไปแบบไม่ได้มีความศรัทธาไม่ได้มีอะไรเลยกับชีวิตนะฮะไหว้พระยังไม่เป็นเลยฮะเอ๊ะทำไมมาทำไมไหว้พระทำไมไม่มีที่กินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะยังคิดอย่างนั้นเลยนะแพทจริงๆอันนี้เรื่องจริงๆจำได้เลยว่าตอนนั้นไปที่มันดาเลย์ไปถึงจุดหนึ่งเขาก็บอกว่าเนี้ย
อ๋อ
ไม่เชื่อเลย มีงูตัวใหญ่ตัวหนึ่งฮะบอกให้เอางูมาอธิษฐานใส่คอสิอะไรอย่างเงี้ยกลับมาปุ๊บอยู่ดีวูดดี้ก็เรียกไปทำรายการสักพักแกมมี่ก็ให้ไปเป็นพิธีกร
ติดต่อ
ชีวิตมันเริ่มพลิกเฮ้ยเปลี่ยนปุ๊บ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 เมื่อก่อนมาดามจะมีช่างแต่งหน้าที่แบบว่าอยู่กับมาดามคนหนึ่งเขาก็พามาดามไปไหว้พระอุปคุตเจดีย์กลางน้ำอย่างเงี้ย ปรากฏว่าอยู่ดีมันก็เจอเป็นแบบว่า เขาเรียกว่า คนทรงศีล นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเมื่อดามพูดเลยตอนนั้นเงินในบัญชีมันแทบจะไม่มีเลย เพราะเราออกมาปากเก่งนักพ่อก็บอกอ่ะเก่งนักออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเขาก็ให้ใบไม้มาคนละอัน
อ๋อ
คนละใบ
แล้วเขาบอกว่าอยากได้แล้วก็อธิษฐานบานไปไหมเขานั่งอยู่ตรงหน้าพระอุปคุตอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบทุกคนช่างแต่งหน้ามดดำที่ชื่อตั๊กนั่นก็บอกว่าขอให้ได้บ้านได้รถอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากเพราะมาแต่งหน้ามดดำแต่ละทีนั่งรถเมล์มาอยู่เลยอ่ะ
อืมอืม
อืม โอ้ได้บ้านได้รถเลยเหรอ
ก็กลับมาจากตรงนั้นอะที่พระอุปคุต เรากลับมาเรามีเงินล้านกันจริงๆนะ
อ๋อ
ฮะ
อันนี้คือสติมาปัญญาเกิดแต่ถ้าสมมติคุณไปไหว้ให้ตายแล้วคุณไม่ทำมาหากินก็ไม่ได้นะ
อันนี้ก็คือต้องควบคู่
ถูก
แต่ขนาดเดียวกันวันนั้นโอเคเราเรียกได้ว่าเรามีโอกาสดีๆเข้ามาดีกว่า
กัน
อืมอืมอืมที่ใช่ที่ไหนนะเนี่ยวัด
เรามีโอก อยู่ที่เจดีย์กลางน้ำอยู่ที่เมืองซีเรียมที่พม่า
ที่ อืม บน
พูดมาทั้งหมด
ช่างอ่าฮะ
จองตั๋วเลยไหมคะ
<laughs>
แต่สิ่งหนึ่งคุณอาที่แพทเห็นแล้วแพทรู้สึกว่าอันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องมูด้วยหรือเปล่าคือพี่มดอะอยู่ในวงการนานจริงทำงานเยอะมากแล้ววิ่งงานก็เก่งแต่พี
โอ้โห่
มดไม่ได้ดูเอจเลยนะแล้วถ้าให้แพททายอายุแพทก็ทายไม่ถูกเหมือนกันว่าพี่มดอายุเท่าไหร่
ใช่ก็ดูดีมากนะฮะตั้งแต่มานั่งดูอย่างนี้ฮะคือพอเห็นอยู่ชัดๆเนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอตัวจริงกันทักทายเห็นกันก็ทักทายกันแวบๆเท่านั้นเองแต่นี่มานั่งมองว่า
ดูดีมาก
ผิวเผิวอะไร
พี่มดผิวดีมาก
ดีมากแล้วก็ไม่ได้ดูแก่ขนาดปี
คุณมูที่ไหน
ไม่ใช่
ไป
เอาตรงๆนะฮะมันก็มีความ เมื่อก่อนเราปล่อยตัวเองถ้าไปดูรูปมดดำเก่าๆที่มดดำพูดว่า เฮ้ย มดดำแบบว่า คำหนึ่งเมื่อเราดูรูปเก่าๆของเราดูงานเก่าๆของเราทุกวันนี้มันดูจาก YouTube ได้หมดเนาะงานเก่าๆของเรามันเห็นหมดเลยแล้วเราจะเห็นพัฒนาการความน่าเกลียดของเราฮะ
ใช่
<laughs> พัฒนาการ
น้ำหนักขึ้นไป85 90จนวันหนึ่งอ่ะตัวเองก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากดูดีแล้วนะแค่รู้สึกว่าถ้าเราปล่อยไปมากกว่านี้มันจะต้องไม่มีคนดูเราในทีวีแล้วเพราะเขาอึดอัด
อืม
เพราะเขารู้สึกว่าทำไมเขาจะต้องหนึ่งเสียงก็แหบฉันจะต้องมานั่งฟังเธอทำไม
อืม
สองหน้าเธอถ้าสมมติปล่อยให้เยินกว่านี้
ไม่ดี
เขามีความจำเป็นเราจะต้องดูเราเมื่อก่อนเราไม่ต้องมาง้อให้คนดูทีวีเรานะฮะทุกวันนี้เราจะต้องง้อให้คนมาดูทีวีเรา
เพราะเขามีออนไลน์
ถูกต้อง
ถูกต้องไหมฮะ
รองรับอ๋อ
ถูกต้องอืม
จนวันหนึ่งก็แบบว่าเราลืมไปหรือเปล่าว่าเลขเรากำลังจะเลข4แล้วจนมาถึงเลข4แล้ว
อืม
อืม
ก็เลยเปลี่ยนโกให้ชีวิตตัวเองใหม่ฮะแก่น่ะมันแก่แน่
อืม
สังขารไม่มีใครหยุดมันได้ออกกำลังกายก่อนเลยล่ะอย่างแรก
อ่า
ไอ้เรื่องกินทำไม่ได้ฮะไม่ต้องมาแอปบอกเลยกินอาหารทำไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ แพทก็ทำไม่ได้
สอง เอาละหน้าหมอช่วยเราได้นะหมอแบบว่าหมอช่วยดึงให้หน้ามัน
อืม
ไม่
เรียวๆอะไรเงี้ย
แต่ผิว
แต่ผิวอะ โอ้โหอามันยากจริงๆนะฮะแต่ถ้าสมมติไอ้เรื่องที่แบบว่าเฮ้ยดูแล้วดูดีจริงๆอะ
อืม
เรามันก็เกิดจากการต้องบำรุงหรือเปล่าฮะ
อืม
ไม่รู้นะฮะ
แล้วพี่มดใช้ตัวไหนบำรุงอ่ะ
เมื่อก่อนไม่เชื่อเลย เมื่อก่อนนี้
อืม
แรกๆวุ้นเส้นอะ เป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้วอะแกฉันจะขายผลิตภัณฑ์ วุ้น แกโง่หนูด่าวุ้นอย่างนี้อ่ะ
เดี๋ยวเลย
แกเป็นคนโง่ แกดูสิฉันไม่เห็นจะมีโอกาสรีวิวครีมรีวิวครีมเหมือนแกเลยแกรีวิวครีมที่แกได้เป็นแสนๆแกทำ10ตัวแกได้เงินล้านแล้ว
ทำไปเลย
อืม
แกจะมาทำของแกเองทำไมฉันไม่เชื่อมันดีไม่เคยเชื่อว่ามันดีฮะแล้วก็บ่นตลอดจนวันหนึ่งแกฉันไปเกาหลีเนี่ยดูสิเนี่ยโรงงานเนี่ยมันเป็นโรงงาน1 ใน 3ของเกาหลีเลยนะสักพักหนึ่งแกลองใช้ทำไมอีกอะมันเป็นโสม6ปีวุ้นโสม6ปีกับโสมปีเดียวมันต่างกันยังไงมันก็คือโสมเหมือนกันนั่นแหละ
เออ
มันก็พยายามจะพูดให้ฟังแบบ จนในที่สุดเนี่ยที่ได้ใช้จริงๆอ่ะเนี่ยแพท
ใช้
อืม
เราไม่มีทางเลือกแต่ก็วินาทีเอาความจริงนะฮะวินาทีนั้นไม่มีอะไรจะเสีย ก็เหลือของไอ้วุ้นที่มันทิ้งไว้ให้เยอะแยะไปหมดแกต้องใช้นะแกต้องใช้
นี่คือวุ้นเส้นก็เอามาให้ใช้ฟรีนะฮะ
ฟรี
แล้วก็ไม่เอา
โอเคครีมเพื่อเรามีตอนนั้นเราหยุดกัน3 เดือนสอบเป็นเดือนๆนะฮะ
3 เดือน
3-4 เดือนอะ
3 เดือนก็เลยบอกเฮ้ยอ่ะเปิดไปตัวก็เห็นว่าไอ้วุ้นเนี่ยที่มันวางไว้ให้เราอยู่เนี่ยหมดเลย เราก็เลยแบบเฮ้ยเอาลองมาใช้ดูสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือเราอายุ40แล้วอะ มันก็จะมีรอยแบบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเริ่มเก็บใต้ตาเราคิดไปเองป่ะ
อืม
เราคิดไปเองป่ะสักพักลองใช้ขวดที่2ต่อเราโทรหาวุ้น มันคืออะไรแกก็ฉันบอกแกตั้งนานแล้วมันเป็น first care ไอ้ first care ตัวนี้คือมันไปแบบว่าก่อนที่จะเอาครีมตัวแพงๆแกจะใช้ครีมกระปุกละหมื่นกระปุกละแสนอย่างเงี้ยแกใช้ตัวเนี้ยไปเป็นตัวเริ่มต้นเปิดผิวก่อน
อื
ขอดูหน่อยได้ไหม
ม
ฮะ
คะ
เออเออนะฮะ
มันเป็น essence
เป็น first care ก็คือ
เป็น first care น้องแล้วทุกอย่างมันเป็นโสมและโสมเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นโสม6ปีฮะ
โอ้มันต่างยังไงอ่ะพี่มด
โสม 6ปีเขาบอกมันเป็นโสมที่ได้ถ้าสมมติขอโทษนะครับคุณอาลองดูนี่
ครับ ครับ
นี่
อือฮึ
คุณเลยครับอันนี้เราใส่กันเยอะพอสมควรเนี่ยนะฮะ
โอ้หอม
เวลาตบเข้าไปเนี่ยแป๊บเดียวมันจะซึมหมดเลย
อือฮึ
แล้วมันเป็นโสม6ปีแล้วเป็นน้ำโสมที่แบบว่าคุณสามารถหนึ่งช่วยเรื่องรูขุมขนช่วยริ้วรอยที่ตัวเอง ได้มากับตัวนะฮะ
อืม
เราก็เลยบอกวุ้นฉันขอแกอีกจากที่มันทิ้งไว้ให้สามขออีกขออีกแล้วเราก็ประโคมเช้าเย็นเช้าเย็นเป็นตัวแรก
มันเห็นเลย
มันเห็นแพทมันเห็นคือรูขุมขนจนในที่สุด วุ้นก็บอกมด
อือฮึ
อ่ะถ้ามันดีจริงอ่ะ แก กล้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมล่ะฉันจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้แก
นะ เนียนมาก
มันก็เป็นอย่างนี้คืออันนี้คือแบบ
นะ
อายุปีนี้42แล้วฮะเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งคนเรายิ่งแก่ รูขุมขนนั่นแหละเป็นตัวบอก
อืม
ก็เลยแบบลองใช้ตัวนี้ก่อนแล้วก็คุณจะใช้ครีมอะไรตามก็แล้วแต่
แต่อันนี้คือตัวแรกเป็นที่
ฮะเป็น first care
เป็น first care แล้วอย่างนี้มีมาฝากไหมคะ
ฮะ วันนี้มีมาฝากฮะ
อ๋อนี่ไง
<laughs> ต้องมีเซวา
โอ้ยมาทั้งเล็กทั้งใหญ่เลย
นี่นะครับ
โอ้โหชุดใหญ่ชุดใหญ่ขอบคุณครับ
ครับ
มาทั้งเล็กทั้งใหญ่เล
โอ้ทั้งเล็กทั้งใหญ่ด้วย
ย ค่ะ
นะฮะมีคนเล็กคนใหญ่อย่างที่ว่านี่ครับโอ้
แล้วถ้าเกิดตอนนี้มีคนสนใจเนี่ยเราสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
เอาง่ายๆเลยครับวันนี้คุณสามารถ add ไปที่เซวาไทยแลนด์ SEWA Thailand นะฮะหรือ @เซวาไทยมี at นำหน้าด้วยนะฮะคุณสามารถ search ที่ Facebook หรือ Google ได้ที่เซวาฮะ
พิมพ์แค่นี้เลย
SEWA คุณได้รู้เลยว่าไอ้ที่โสม6ปีไม่ใช่เฉพาะรายการที่เราทำมา
หอม
National Geography ที่เขาเคยไปทำสารคดีโสม6ปีมาแล้วนะฮะว่าไอ้โสม6ปีจริงแล้วเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรบ้าง
โอ้ยขอบคุณมาก
ขอบคุณ
มากค่ะ
ขอบคุณครับ
Dark Zone เรื่องเล่าจากมุมมืด
หนูเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่พร้อมที่จะมีความรัก ตอนนั้นหนูท้องได้3 เดือน เรากลับมารู้ว่าเขามีภรรยาอยู่แล้ว
ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากๆ แต่อยู่ดีๆ หลังๆ พ่อก็เปลี่ยนไป อาการแบบเนี้ย มันเหมือนคนโดนของนะ แต่สุดท้ายเราก็ไปเอาน้ำมนต์มาให้พ่อกิน แล้วพ่อก็อ้วกออกมาเป็นเส้นผม แล้วมันก็เหม็นเหมือนศพ
ผมแต่งงานมา2 ปีครับ ผมกับเมียคือเราต่างคนต่างอยู่คนละที่กันครับแต่ตัวผมเอง ยอมรับว่าเป็นคนเสเพเกเร ชอบไปเที่ยวอาบอบนวด ระหว่างที่ผม กำลังยืนอยู่หน้าตู้ผมกลับไปเห็นเมียของผมเอง
เรารับซื้อเรื่องราวในมุมมืด คุณอาจได้เป็นส่วนหนึ่งของรายการทอล์กแนวใหม่ บทเรียนชีวิตของคุณอาจเป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลายคน ส่งเรื่องราวของคุณมาที่ Facebook Dark Zone แล้วพบกัน
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามรายการได้นะคะที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากรายการตีสิบเดย์ค่ะ